มึงเศร้า ดี ถึงเวลาใช้ความเศร้าเป็นพลังแบบนีเชอ มึงอาจจะคิดว่าอาการซึมเศร้าคือจุดต่ำสุดของชีวิตที่แม่งดูดพลัง และทำให้มึงหมดอาลัยตายอยาก แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่มึงจะยอมจำนนกับความอ่อนแอลองมองมันผ่านมุมมองของฟรีดริก นีเชอ นักปรัชญาสุดโหดบอกว่า สิ่งที่ไม่ฆ่ามึงจะทำให้มึงแข็งแกร่งขึ้น 1. ความเจ็บปวดคือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง มึงเศร้าแปลว่ามึงกำลังดิ้นรนจากตัวตนเก่าที่แม่งใช้ไม่ได้แล้ว นีเชอบอกไว้ชัดว่า คนที่แข็งแกร่งที่สุดคือคนที่ผ่านความทุกข์มามากที่สุด ใช่ ความเจ็บปวดของมึงคือบันไดไปสู่ตัวตนที่เหนือกว่าเดิม มันคือสัญญาณว่ามึงพร้อมจะเปลี่ยนแปลง 2. อย่าหนีจากมันจงเผชิญหน้ากับความมืด ชีวิตแม่งไม่ได้มีไว้เพื่อให้มึงหนี นีเชอบอกว่ามนุษย์ที่เหนือกว่าคือคนที่กล้าเผชิญหน้ากับความมืด และโอบรับมันเข้ามาเพราะอะไรน่าเหรอ เพราะความมืดของมึงนี่แหละที่จะสร้างมึงให้แข็งแกร่ง กล้าเผชิญความกลัวในใจแล้ว มึงจะพบว่ามันไม่มีอำนาจเหนือมึงเลย 3. สร้างตัวตนใหม่จากซากปรักหักพัง นีเชเชื่อว่าความเศร้าแม่งไม่ใช่จุดจบแต่มันคือโอกาสทองที่มึงจะสร้างตัวตนใหม่ ที่โหดกว่าเดิม สิ่งที่พังทลายคือสิ่งที่อ่อนแอ ฉะนั้นใช้โอกาสนี้ในการสร้างตัวตนที่แข็งแกร่ง ไร้ความกลัวและไร้การประนีประนอม 4. เลิกสงสารตัวเอง มึงเศร้า เศร้าให้พอแล้วหยุดสงสารตัวเองได้แล้ว นีเชอด่าว่าการสงสารตัวเองแม่งคือการกดมึง ให้จมดิ่งอยู่ในความอ่อนแอไม่สิ้นสุดลุกขึ้นมาแล้ว เปลี่ยนความเศร้าเป็นความโกรธความกล้าหาญและ พลังในการต่อสู้ 5. เปลี่ยนแผลเป็นของมึงให้เป็นเกราะที่แกร่งที่สุด ทุกบาดแผลที่มึงมีแม่งมีไว้เพื่อเตือนว่า มึงผ่านอะไรมาบ้างอย่าอายหรือซ่อนมันแสดงให้เห็นว่า มึงรอดจากความเจ็บปวดที่โลกโยนมาและตอนนี้มึงแข็งแกร่งขึ้นกว่าที่เคยเป็น สรุป ความเศร้าแม่งไม่ใช่จุดจบแต่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ดุเดือดกว่าเดิม ชีวิตของมึงมีทางเลือกสองทาง จะให้ความเศร้าฆ่ามึงหรือมึงจะฆ่ามัน แล้วใช้มันเป็นบันไดสู่ความแข็งแกร่งขั้นสุด นีเชอบอกมึงแล้ว มึงจะเป็นทาสของอารมณ์ หรือมึงจะเป็นเจ้านายของมัน ตัดสินใจซะ จงกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดจากเถ้าถ่านแห่งความเศร้า